คลิปนี้จะมาแนะนำจักรลาทับ ลากุนไดเล็กยี่ห้อ SURE รุ่น SR-W500D-3FQ เป็นจักรลาระบบมอเตอร์ไดเล็กแบบ 2 in 1 ที่สามารถปรับการใช้งานเป็นลาทับ หรือลากุนได้ภายในคันเดียว โดยจะแถมอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนเป็นลากุนจะช่วยให้ลูกค้าประหยัดเงินในการที่ไม่ต้องซื้อจักรเพิ่มอีกหนึ่งคัน และอุปกรณ์เสริมเพิ่มที่ให้มาพร้อมกับจักรรุ่นนี้ครับ ในส่วนของการเย็บแบบลาทับ จะใช้สำหรับลาปลายแขนเสื้อ และลาชายเสื้อ โดยการเย็บแบบลูกโซ่ จะมีทั้งแบบ2เข็มได้3หลอด และแบบ3เข็มได้4หลอด อีกทั้งยังสามารถทำเป็นลาโรยได้ ซึ่งจะกลายเป็นแบบ2เข็มได้4หลอด และแบบ3เข็มได้5หลอด โดยการลาแบบ2เข็มนั้นสามารถเลือกระยะห่างระหว่างฝีเข็มได้ทั้งแบบแคบหรือแบบกว้าง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการในการเย็บชิ้นงานของผู้ใช้ครับ ในส่วนของการเย็บแบบลากุนใช้สำหรับการทำเสื้อยืด กุ้นบริเวณคอเสื้อ และวงแขน โดยสามารถลากุ้นได้ทั้งแบบ2เข็ม และ3เข็ม เช่นเดียวกันกับลาทับเลยครับ คุณสมบัติของรุ่นนี้เหมาะสำหรับเย็บชิ้นงานบาง ถึงหนาปานกลาง เป็นระบบมอเตอร์ไดเรกสามารถปรับความเร็วรอบในการเย็บได้สูงสุดที่ 6,500 รอบต่อนาที โดยจะมีเสียงเงียบช่วยลดการสั่นสะเทือนขณะที่จักรกำลังทำงาน เมื่อเปรียบเทียบกับระบบมอเตอร์คลัตช์ธรรมดา และยังประหยัดไฟกว่า 70% อีกด้วย พร้อมไฟ LED ส่องสว่างที่บริเวณเข็ม เพิ่มความสว่างในการทำงานครับ ต่อไปจะเป็นแผงควบคุมสำหรับการสั่งการทำงาน ปุ่มลบไว้สำหรับลดความเร็ว และปุ่มบวกไว้สำหรับเพิ่มความเร็ว สามารถปรับความเร็วต่ำสุดได้ที่ 200 รอบต่อนาที และการปรับความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 6,500 รอบต่อนาที แม้ผู้ใช้จะเหยียบแป้นน้ำหนักมากเท่าไหร่ ความเร็วก็จะไม่เกินตามที่ได้ตั้งค่าไว้ โดยสามารถค่อยๆเหยียบเพื่อควบคุมความเร็วได้ตามน้ำหนักการเหยียบ และการยกตีนผีด้วยแป้นเหยียบเล็ก จะช่วยให้เบาแรงในการยกตีนผีกดทับชิ้นงาน และสามารถยกตีนผีได้สูงสุดถึง 6.3 มิลลิเมตรครับ